นี่คือเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมอัฐิของพระแม่จามเทวี เจดีย์สุวรรณจังโกฏหรือกู่จามเทวี หรือกู่กุด แห่งวัดจามเทวี เมืองลำพูน ในตำนานได้กล่าวไว้ว่า หลังจากพระนางจามเทวี เสด็จสู่สวรรคาลัย พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ ทรงประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ณ ป่าไม้ยาง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครหริภุญชัย จากนั้นจึงได้โปรดอัญเชิญพระบรมอัฐิมาประดิษฐานยังเจดีย์สุวรรณจังโกฏแห่งนี้ และยังบรรจุเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้ของพระนางเอาไว้ในที่นี้ด้วย พร้อมทั้งงาพระยาช้างที่ล้มแล้ว รองไว้ใต้พระบรมอัฐิของพระนางจามเทวี กล่าวกันว่าพระบรมอัฐินั้นบรรจุอยู่ในโกศหรือพระอบทองคำจึงได้ชื่อว่าเจดีย์สุวรรณจังโกฏอันหมายถึงเจดีย์ที่ประดิษฐานพระอบทองคำบ้างก็ว่าสร้างเจดีย์ที่มียอดหุ้มด้วยทองคำจึงมีชื่อเรียกเป็นอย่างนั้น วัดจามเทวีแห่งนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อันเกี่ยวเนื่องกับพระนางจามเทวี ในฐานะเป็นที่ประดิษฐานกู่พระแม่จามเทวี ประถมกษัตริย์แห่งหริภุญชัย อีกหนึ่งสถานที่ที่ให้เราได้ระลึกถึงพระองค์ ได้มากราบขอพรมาเข้าเฝ้าพระองค์ได้ใกล้ชิดมากที่สุด ด้วยเป็นที่บรรจุของพระบรมอัฐิของพระองค์ ด้วยบารมีธรรมของพระแม่จามเทวี ยังส่งผลให้ชีวิตผมและคุณที่ได้มาสักการะบูชา ได้พบแต่ความเจริญงอกงามในทุกมิติอย่างน่าอัศจรรย์